บ้านใครติดมุ้งลวดที่ประตูหน้าต่างฟังทางนี้ครับ สวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องชัย p.channel นะครับวันนี้ผมจะพาไปกำจัดเศษฝุ่นเศษผงต่างๆและสิ่งสกปรกที่มุ้งลวดบ้านใครมีมุ้งลวดหรือว่าติดมุ้งลวดตามประตูหน้าต่างบ้างครับ ในการกำจัดเศษฝุ่นเศษผงต่างๆนะครับหรือว่าสิ่งสกปรกที่มุ้งลวดส่วนมากเราจะทำการถอดมุ้งลวดออกมาจากประตูหน้าต่างนะครับแต่วันนี้ทางช่องนิทาย p.channel ไม่ต้องถอดในการกำจัดเศษฝุ่นเศษผงต่างๆจากมุ้งลวดเลยครับเราจะไม่ถอด มุ้งลวดออกมาจากประตูหน้าต่างของเราเราจะทำความสะอาดและกำจัดเศษฝุ่นเศษผงต่างๆนะครับจากมุ้งลวดของเราแบบง่ายๆเลยครับโดยที่ไม่ต้องถอดมุ้งลวดออกจากประตูหน้าต่างเลยครับโดยเราจะใช้สองสิ่งนี้ครับในการกำจัดเศษฝุ่นเศษผงต่างๆภายในมุ้งลวดของเราที่อยู่ตามประตูหน้าต่างนะครับโดยใช้นะครับหนังสือพิมพ์แล้วก็อีกตัวนะครับเป็นน้ำส้มสายชูครับเราจะทำยังไงเดี๋ยวเราตามมาดูวิธีการกำจัดเศษฝุ่นเศษผงต่างๆและสิ่งสกปรกที่มุ้งลวดได้แล้วครับ ในการกำจัดสองวิธีนี้ครับผมจะแนะนำวิธีที่หนึ่งเลยครับโดยการใช้หนังสือพิมพ์ครับ ในการใช้หนังสือพิมพ์ในการกำจัดเศษฝุ่นเศษผงต่างๆที่มุ้งลวดหรือว่าสิ่งสกปรกนะครับเราจะนำหนังสือพิมพ์แช่ลงไปในน้ำเลยครับ เราจะแช่ไว้แบบนี้นะครับทิ้งไว้สักครู่นึงนะครับ เดี๋ยวเราจะนำขึ้นมานะครับและอีกหนึ่งวิธีเราจะใช้น้ำส้มสายชูผสมกับน้ำเปล่าครับ ถ้าเกิดว่าบ้านของใครมีประตูหน้าต่างที่เป็นมุ้งลวดเยอะๆเราก็ผสมน้ำกับน้ำส้มสายชูเยอะๆนะครับ ในวันนี้ผมจะใช้ประมาณเท่านี้นะครับน้ำเปล่าแล้วก็ใช้น้ำส้มสายชูเราจะกะเอานะครับเราจะใช้น้ำส้มสายชูประมาณหนึ่งฝาหรือว่าประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ นี่ครับเทใส่ลงไปในกระป๋องป๊อกกี้เลยครับ อันนี้เป็นสูตรที่สองนะครับแล้วทำการเขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันครับ ในการใช้วิธีนี้นะครับในการกำจัดเศษฝุ่นเศษผงและสิ่งสกปรกต่างๆที่มุ้งลวดของเรานะครับจากสองวิธีนี้นะครับกำจัดเศษฝุ่นเศษผงต่างๆที่มุ้งลวดของเราได้แน่นอนและใช้ได้จริงเลยครับนี่ครับพอหนังสือพิมพ์อมน้ำอพอประมาณแล้วนะครับก็จะได้แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปกำจัดเศษฝุ่นเศษผงต่างๆและสิ่งสกปรกที่มุ้งลวดภายในบ้านของเราจากสองสูตรนี้เลยครับ การกำจัดเศษฝุ่นเศษผงและสิ่งสกปรกที่มุ้งลวดของเราเราจะไม่เสียเวลาในการถอดนี่ครับถอดมุ้งลวดออกมาหรือว่าแกะมุ้งลวดออกมาเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีหลายๆบานนะครับเราจะเสียเวลามากในการกำจัดสิ่งสกปรกเราจะใช้วิธีที่หนึ่ง เราก็จะมากำจัดเศษฝุ่นเศษผงต่างๆที่มุ้งลวดของเราเลยครับ ครับบีบพอมันหมาดครับ แล้วขี้กระดาษหนังสือพิมพ์ออกพอประมาณครับ นี่ครับประมาณนี้ครับแล้วเราจะนำมาเช็ดหรือว่ามาแปะที่มุ้งลวดของเราแบบนี้ครับเพื่อดูดสิ่งสกปรกต่างๆเศษฝุ่นเศษผงต่างๆให้ออกมาจากมุ้งลวดของเราแบบง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องถอดมุ้งลวดเลยครับ ทำแบบนี้เลยครับออกแน่นอนดูครับนี่เห็นไหมสะอาดเลยครับรูทะลุไปด้านนอกเลยครับเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับดูด้านนี้ครับที่เรายังไม่ได้นำกระดาษหนังสือพิมพ์มาแปะนะครับดูครับนี่เห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้นะครับจะมีเศษฝุ่นเศษผงต่างๆเยอะแยะมากมายผิดกับตรงนี้เลยครับเห็นไหมครับเนี่ย รูว่างๆเลยครับเศษฝุ่นออกมาเยอะเลยครับเดี๋ยวผมจะแปะตรงนี้ให้ดูนะครับว่าเศษฝุ่นออกมาจริงหรือเปล่าครับ เห็นไหมครับนี่ ออกมากันแบบไม่ง่ายเลยครับเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้ไม่มีเศษฝุ่นอีกต่อไปแล้วครับ และคลิปนี้นะครับในการใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ ทำได้แบบง่ายๆในการกำจัดเศษฝุ่นเศษผงและสิ่งสกปรกที่มุ้งลวดของเรานะครับโดยการทำแบบนี้นะครับออกแน่นอนครับและถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย p.channel ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งวิธีในการกำจัดเศษฝุ่นเศษผงต่างๆและสิ่งสกปรกที่มุ้งลวดโดยที่ไม่ต้องถอดเดี๋ยวตามไปดูอีกวิธีหนึ่งครับ เราจะทำความสะอาดด้วยสูตรที่สองโดยน้ำส้มสายชูผสมน้ำในการฉีดพ่นเพื่อกำจัดเศษฝุ่นตรงนี้นะครับ เราฉีดพ่นไปที่มุ้งลวดเลยครับ โดยที่ไม่ต้องถอดมุ้งลวดเลยครับและใช้ ผ้าสะอาดๆเช็ดเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเศษฝุ่นและเศษผงต่างๆจะออกหรือเปล่าครับ เห็นไหมครับนี่ ออกหมดเลยครับเนี่ยว่างๆเลยครับเห็นไหมครับ นี่ดำปีเลยครับที่ผ้าของเรานี่ครับ ออกแน่นอนในการกำจัดด้วยน้ำส้มสายชูผสมน้ำนะครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับในการกำจัดเศษฝุ่นเศษผงต่างๆและสิ่งสกปรกที่มุ้งลวดโดยที่ไม่ต้องถอดสองสูตรนี้ใช้ได้แน่นอนในการใช้สูตรที่หนึ่งเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับชุบน้ำแล้วก็นำมาเช็ดถูหรือว่าแปะไปที่มุ้งลวดของเราออกแน่นอนและสูตรที่สองในการใช้น้ำส้มสายชูผสมน้ำฉีดพ่นไปที่มุ้งลวดแล้วเช็ดด้วยผ้าสะอาดๆดูครับเนี่ยเศษฝุ่นเศษผงต่างๆออกหมดและกำจัดเชื้อโรคได้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิชัย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิชัย p.channel ครับผมในการกำจัดเศษฝุ่นเศษผงต่างๆที่มุ้งลวดแบบง่ายๆสองสูตรนี้ออกแน่นอนและไม่ต้องถอดมุ้งลวดด้วยครับ